เอมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อที่ได้ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อที่ได้ ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเฮชุดโกโกวาทำไมโคเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยอยากเอาความสงสัย คือพอไม่ได้มาจากแบบว่าที่ถึงที่ไกลแต่พอไปซื้อมาจากโลตัสซึ่งไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชยเมื่อไปไงมาแล้วลูกจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาได้หมมาใส่ สบายใจเมื่อกินพารา มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้ อาตมาที่ก็มาใส่สบายใจเมื่อกินพารา ลาก่อนไปก่อนครับสวัสดี